การ ให้ในสิ่งที่ควรให้ ให้คนที่ควรรับ ไม่จำเป็นในเรื่องที่ของที่จะให้ ไม่สำคัญที่ของในสิ่งที่จะให้ บางครั้ง ความสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่ของที่เราจะให้ บางครั้งอาจที่ของที่เราให้มันไม่ใช่ของที่เราต้องการแล้ว หรือว่าสิ่งของที่เราต้องการให้ ได้ทั้งนั้นแหละ อาหารพวกนี้เป็นเศษอาหารนะ เป็นอาหาร ของเราเองแหละ ที่เราไม่ต้องการแล้ว แต่เราไม่ไปทิ้ง แต่เราเอามาทิ้งให้มันเกิดประโยชน์ไง ดีกว่าเราจะไปทิ้ง ถังขยะ มันไม่ได้เกิดประโยชน์ ประโยชน์ก็คืออานิสงส์ บางครั้ง ของที่เราไม่ต้องการให้มันก็เกิดประโยชน์กับคนอื่น สัตว์อื่นสิ่งอื่นได้ อันนั้นการให้ไม่จำเป็นที่ สำคัญที่ของที่เราจะให้ มันสำคัญที่ใจ ในการให้ และมันก็สำคัญที่ใจในการรับ นะ สิ่งของเหล่านี้อาหารเหล่านี้เป็นอาหารเป็นบุญ เป็นสิ่งที่มีประโยชน์ มาจากญาติโยมของเรานี่แหละ <coughs> มาทำบุญทำทานให้ เมื่อเรา พิจารณาแล้ว เศษอาหารเราก็ไม่ทิ้ง หรือว่าทิ้งก็ทิ้งให้เป็นที่ ทิ้งไม่เป็นที่หรือทิ้งไม่เป็นก็เสียเพราะเราเป็นสมณะ อันนั้นมีสิกขาบทมีศีลอยู่ เราก็ต้องเลือกเอามาทิ้งเอามาให้ กับสัตว์ หรือว่า เอาไปทิ้งกับพืชให้มันเกิดประโยชน์ แต่มีประโยชน์ต่อสิ่งมีชีวิตอีกหลากหลาย อันนั้นประโยชน์ก็คืออานิสงส์ อานิสงส์ก็คือประโยชน์ประโยชน์ทั้งผู้ให้และผู้รับประโยชน์ทั้งเราทั้งเขา ทีนี้ เมื่อมันเกิดประโยชน์มันก็ต้องได้กุศลนะคือได้ปัญญา สิ่งที่เราทำตรงนี้ มันเกิดปัญญา มันถึงเป็นกุศล นั่นแหละ ไอ้ที่มันจะเป็นอานิสงส์และเป็นกุศลด้วยมันต้องเกิดปัญญา ให้และรับต้องได้เกิดประโยชน์ทุกฝ่าย ฉะนั้นถ้าเราไปทิ้งไม่เป็นที่เป็นทางหรือทิ้งไม่ถูก มันไม่ได้เกิดกุศลหรอก ไม่เกิดปัญญาแน่นอน เราต้องมาเลือกว่าให้เขา เพราะเขาก็เป็นเพื่อนร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเราเหมือนกัน หลากหลายชีวิต อยู่ใน วัฏฏะนะ อันนั้นอยู่ด้วยกันเนี่ยก็ต้องพึ่งพาอาศัยกัน ได้บุญมากได้บุญหลาย ญาติโยมที่ทำบุญมาพิจารณาแล้ว ได้อานิสงส์ได้กุศล มีเยอะที่นี่มีปลาหลากหลาย มีสัตว์ อื่นนอกเหนือจากปลาก็มี นะ จริงๆแล้วเราพิจารณาทุกวันเอามาทิ้งทุกวัน แต่ว่า มันก็ไม่ไกลจากกุฏิ เสนาสนะเท่าไหร่ เราก็ต้องเลือกที่วันสองวันสามวันสะสมเอาไว้ในถัง แล้วก็มาให้ทีเดียว2 วันครั้ง3 วันครั้ง แต่มันเกิดประโยชน์ แต่แล้วทุกชีวิตเขาก็ต้องการมีประโยชน์ต่อเขา ได้บุญได้กุศลได้อานิสงส์ ทำบุญน่ะ มันต้องเป็นแบบนี้ มันไม่ได้อะไรหรอก ได้ที่ใจไง คือได้อิ่มอกอิ่มเอิบใจ เมื่อให้ด้วยใจแล้ว มันก็ไม่หวังอะไรต้องตอบแทนทางใจแต่มันเป็นไปไม่ได้ อันนั้นมันก็ได้แค่อิ่มใจปีติ นี่แหละก็เรียกบุญ ไม่ใช่ว่าต้องได้อย่างอื่นเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น หรือหวังอย่างอื่นมาทดแทนมาตอบแทน อย่างนั้นไม่ใช่บุญนะ ต้องเข้าใจ ให้ก็เหมือนกับ การกำจัดการสละ ความตระหนี่ทีเหนียว ให้คนอื่นได้รับ ก็เป็นโอกาสให้กับคนอื่น โอกาสในที่นี้ ให้เขาได้กินก็ให้เขาได้อิ่ม ให้เขาได้ใช้ก็ให้มันเกิดประโยชน์ให้เขาได้ใช้จริงให้ถึงประโยชน์ถึงเขาจริง ให้มันก็มีหลากหลายไม่ใช่ข้าวของสิ่งของนอกกาย จะให้ด้วยใจให้ด้วยกายหรือให้ด้วยความปรารถนาดีเอื้อเฟื้อเกื้อกูล หวังในสิ่งที่ให้ได้ด้วยประโยชน์จริงนั่นคือเรียกว่าให้นอกเหนือจากข้าวของสละ ซึ่งความตระหนี่ทีเหนียว นะ ไอ้ที่ว่าให้เราต้องหวังโน่นนี่นั่น ต้องรวย ต้องมีชีวิตที่ดีนี่นั่นโน่นว่าไป ให้เดี๋ยวนี้ได้เดี๋ยวนี้ ได้ประโยชน์เดี๋ยวนี้ทั้งผู้ให้และผู้รับนี่คือบุญจริง ปีชาตินี้แหละ อย่าไปหวังหน้า ภพไหนอีกเอาชาตินี้ซะให้ชาตินี้ได้ชาตินี้ นั่นแหละเห็นผลทันตา ผู้ให้ผู้รับหรือว่าโยมที่มองเห็นเนี่ยวิดีโอเนี่ย อาจจะปลื้มปิติชื่นใจของโมนาสาธุนะ สรรพสัตว์ทั้งหลายได้ประโยชน์ด้วย ก็ดีกว่าเราจะไปทิ้งในที่ที่ไม่ควรที่จะทิ้งและทิ้งแล้วก็มีปัญหา ต่อผู้อื่นต่อตัวเรา ทิ้งไม่เป็น ที่เป็นทาง กินก็ไม่เป็นที่เป็นทางมันก็เสีย ดังนั้น สรุปแล้วว่า วันนี้จะมาหาในปลาเสือหาในป่า โมทนาสาธุญาติโยมที่ทำบุญ ได้บุญมาก ได้อานิสงส์มาก ได้กุศลเยอะ อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่ง แล้วถ้าเราไปทำกับเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ก็เอาตรงนี้ไปเปรียบเทียบ อยากให้เพื่อนมนุษย์ได้เป็นยังไง ให้โอกาส ให้ข้าวของเงินทอง ให้ที่อยู่อาศัยให้โอกาส ให้ความปรารถนาดีหวังดี ก็เอาไปทำได้ อย่างเช่นแบบนี้ นะ สังคมมันต้องอยู่ด้วยกันในพึ่งพาอาศัยด้วยความรักความเมตตา สังคมถ้ามีตรงนี้แล้วมันก็ไม่มีปัญหานะเพราะแต่ละสังคมก็มีกฎมีระเบียบ มีข้อปฏิบัติมีข้อสัญญาข้อตกลงทำด้วยกัน ถ้าเราไม่ขัดไม่ฝืนกันมันก็ไม่เกิดความวุ่นวายในสังคม เอาละ เดี๋ยววันต่อไปค่อยกินใหม่ ที่นี่มันก็มีอีกัวน่าอยู่สี่ห้าตัว แล้วก็จะมีตะพาบอีกสามตัวไม่ขึ้นหรอก ก็จะมีแต่หมู่ปลาพวกนี้ ก็ไม่เป็นไร ก็ฝากวิดีโอนี้ชอบใจก็แชร์ มีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ แล้วมีอะไรดีๆ ดูแล้วเกิดธรรมะ ดูแล้วเกิดเห็นสัจธรรม ก็จะพยายามเอามาลงให้ดูต่อๆ ไป ก็รอบตัวเราแต่ละวันแต่ละวัน มีวิถี มีการดำเนินชีวิตหลากหลาย มีหลายเรื่อง ให้เราดูให้เราเห็น ดูให้เป็น ดูให้เห็นธรรม ดูให้เห็นซึ่งสัจธรรม ดูแล้วให้เกิดแต่สิ่งที่ดีๆ ขอโมทนาสาธุ เจริญพร